สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ พบกับเราตามเคยนะครับ ช่องช.ช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็ มาหาพังจิ๋มนะครับ กับน้องแสนรัก ครับ กับพี่แสนดาวของเขานะครับ ตอนนี้แสนรักกำลังดื่มนมอยู่นะครับ แสนรักกำลังดื่มนมอยู่นะครับ เบาๆครับเบาๆเราต้องเบาๆครับ นี่ครับ แสนรักกำลังดื่มนมอยู่นะครับ นี่ครับตัวป่วนของเราดื่มนมอยู่นะครับ ตาจะหลับแล้วครับ ตัวป่วนของเรา นี่ครับตัวป่วนของเราดื่มนมอยู่ ตาจะหลับแล้ว ตาปิบๆแล้วครับ เราต้องเบาๆนะครับ ถอยออกมาแล้ว มีแรงแล้วครับ มีแรงแล้วออกมาแล้ว สงสัยจะมีแรงครับ จะออกมาแล้ว ยังครับ ยังไม่อิ่ม แสนรักขอกินต่อครับ เนี่ยครับน้องแสนรักของเราดื่มนมแม่จิ๋มนะครับ น่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับน้องแสนรักของเรา ดื่มนมแม่จิ๋ม ตาจะหลับแล้วครับปิบๆแล้ว เอา ไอ้นี่มันใครวะมารบกวนทำไมแสนรักว่านะครับ มันกำลังจะดื่มนมยังจะมารบกวน <coughs> นะความน่ารักนะครับ น้องแสนดาวโอ้น้องแสนรักของเราน่าจะ สงสัยจะง่วงแล้วครับ ดูหน้าดูตานะครับ มันจะง่วงแล้ว ตาปริบๆแล้ว ดื่มต่ออีกแล้วครับ นี่ครับน้องแสนรักของเราอุ้ยเสียงดังจุ๊บเลย <coughs> น้ำนมไม่ออกอะครับแสนรัก ให้ภาพบรรยายครับ ความน่ารักครับ มาแล้ว นี่นะครับแสนรักของเรา พี่แสนดาว ให้แสนรักดื่มนมไปครับ เราจะให้ดูพี่แสนดาวนะครับ เนี่ยพี่แสนดาวของเราท้องนะครับ ครบปีหนึ่งแล้วนะครับ ได้ปีกว่าแล้วครับ ตอนนั้นก็พลายบิลลี่นะครับพลายบิลลี่แฟนของเขานะครับ ขึ้นทับเมื่อตอนประมาณ วันที่9พฤษภานะครับ ของปี62นะครับ แฟนของเขาก็คือพลายบิลลี่นะครับ พ่อของแสนรักนั่นเองครับพลายบิลลี่นะครับ ขึ้นทับพี่แสนดาวนะครับ ท้องใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูท้องครับนี่ แสนรักของเราท้องใหญ่มากเลย อ้วนท้วมอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับและนี่ก็พังจิ๋มนะครับ <coughs> ช้างจะตั้งท้องนะครับ24 เดือนนะครับ2 ปีนะครับ แต่ถ้าเชือกแรกน่าจะอยู่ประมาณสัก18 เดือนหรือเปล่าประมาณนี้ครับ18 หรือ 20 เดือนประมาณนี้ครับ2 ปีเนี่ยครับ ช้างเชือกแรกนะครับ โอ้ช้างท้องแรกนะครับ ท้องครั้งแรกครับจะอยู่ประมาณนี้ครับ18 หรือ 20 เดือนเนี่ยครับ ช้างสาวครับ นะครับพังจิ๋ม สวยงามมากเลยนะครับพังจิ๋มของเรา <coughs> เป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ พังจิ๋มไม่ดื้อด้วยนะครับไม่ดื้อไม่สนนะครับนิสัยดีนะครับพังจิ๋มช้างแฝดนะครับคู่แรกของประเทศไทยของเรานะครับเนี่ยครับพังจิ๋มและพังจุ๋มนะครับ จุ๋มได้เสียแล้วครับจุ๋มเสียประมาณสัก7 ขวบนะครับ จุ๋มได้เสียไปตอนอายุ7 ขวบเหลือแต่จิ๋มของเรานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูพังจิ๋มนะครับ นี่ครับพังจิ๋มของเราครับ <coughs> พังจิ๋มน่ารักมากเลยนะครับ พี่แสนดาวก็น่ารักเหมือนกัน วันนี้ได้มาเล่นนะครับกับพังจิ๋มพังแสนดาวพังแสนรักนะครับ <coughs> มาดูท้องของแสนดาวด้วยนะครับวันนี้ครับมาดูอาการของน้องแสนดาวด้วย ว่าเป็นยังไงนะครับท้องได้ปีหนึ่งแล้ว จะมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ลูกของแสนดาวนะครับ นี่ก็ตัวป่วนของเราครับน้องแสนรักครับนี่ น่ารักมากเลยนะครับน้องแสนรักของเรา นี่ครับแสนรัก ตาจะหลับแล้วครับปลิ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 บแล้ว แสนรักเอ้ย อิ่มยังลูกดื่มนมอิ่มยัง ฮะ รู้จักชื่อด้วยเรียกแสนรักเดินมาเลยเก่งมากเลยลูกสาวใครเนี่ยทำไมเก่งจัง ลูกสาวใครเนี่ยเก่งจังเลยเนี่ย นี่ครับน้องแสนรักของเรา น่ารักมากครับ เจมส์อย่าไปเล่นรถเจมส์หมดแล้ว เจมส์ นี่ครับแม่เจมส์ของเรา ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับช.ช้างพาเพลินนะครับ เข้ามาดูเข้ามาติดตามช่องของเราเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแสนรักอย่าไปยุ่งกับรถแสนรัก แสนรักจะพังรถนะครับเฮ้ย แสนรักแน่ สงสัยจะคันฟันนะครับ ถอย โอเคครับ ขอบคุณครับ